วันนี้มีเขาเรียกอะไรนะ Official
ถูก
Teaser
ของเรื่อง The Wicked ต้าอู่ออฟโรด
ต้าอู่ออฟโรดเขาว่ามันแซบอยู่เหมือนกันเรื่องนี้
ใช่เป็นแบบว่าไม่แน่ใจนะ จะเป็นเหมือน feel แบบบอดี้การ์ดเออแบบ
อ๋อเหรอเออ
มาสิครับมาสิครับ
เออมันมันมีการแบบว่า action ป่ะเออนิดนึง
เออ มีการแบบ action
เออนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดู teaser กันนะคะว่าน้องจะแบบเนื้อเรื่องประมาณคืออันนี้เราแทบจะแบบไม่ได้ตามเออคือพูดง่ายๆไม่ไม่ได้ตามแบบว่าไม่ได้ตามแบบต้าอู่ออฟโรดคือเราเราส่วนใหญ่เราจะตามแต่ผลงานเพลงเขาในภาคของซีรีส์ไม่ค่อยได้ตามไปดูกันเนาะเนื้อเรื่องว่าแบบจะเป็นยังไงจะเริ่ม
ไม่รู้เลย อันเนี้ยไม่รู้เลย ใช่ ไม่
on air วันไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะอ๋อ
อ่า
The Wicked Game
อื
รักลวงสักอย่างหนึ่ง
ม พี่ป๋อ
อูไม่เห็นนานมากอุ้ยเบอร์ใหญ่อยู่นะแม่นักแสดงอ่ะ
ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยทีเดียวนะครับที่ช่วยให้ผลประกอบ
อุ้ย
อุ้ย
การของธนาเวช
เยคนนี้
เหมือนแบบตัวแม่ใน
ของเราเติบโต
เออ
วงการเนี้ย
มากกว่าที่ผมคาดการเอาไว้ซะอีกครับผม
ธุรกิจสีเทา
เข้ามาครับมาครับ
ช่องวัน ใช่ไหมจากช่องวัน
อืมช่องวัน
เออ
แด่ธนาเวช
ธนาเวศ
เงียบไปทำไมล่ะครับ ไม่ดีใจเหรอครับที่ผมกลับมา
อย่าบอกนะอีลูกสร้างปัญหาเนี่ยของจริงปะเนี่ยนี่ช่องวันสามสิบเอ็ด่
นี
หรือว่าน้องเป็นบอดี้การ์ดเหรอ หรือว่าเป็นลูก
ไม่นะฉันว่าเป็นลูกแบบนักธุรกิจเบอร์ใหญ่อันดับต้นๆหรือเปล่า
อ๋อ โอ้เขาหล่อขนาดนี้ได้เหรอ
ผมไม่เข้าใจว่าอ้อยมันกลับมาทำไม มันอยู่สิงคโปร์ของมันเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ติดภาพจำที่เป็นคนตลกอะ
ตำแหน่งกรรมการบริหารฝ่ายวางแผนว่าง
เออ
ฉันก็เลยเรียกให้พีมกลับมาช่วย
เขาคืออะไรตรงๆปะผู้ชาย
เออโอ
โดนทำร้ายเหรอตอน้ค่ะอุ้ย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 เจ็บแทนแม่
เฮ้ย
ฉากเมื่อกี้มัน
เออ
มันต้องปวดหัวมาก
เหมือนโดนจริงอะ
อุ้ยแอค action จ๋าๆเลยอะ
โหเฮ้อ
ฉันว่าน่าติดตามมาก <laughs> ไม่ไม่ใช่คือมันหล่อเกินอ่ะแบบเราไม่ได้เห็นเขา
คุณโอเคไหม
part นี้
พี่ต้า
อีกอย่าง
ไง
อู่หล่อมากค่ะ
พีมมันก็เป็นลูกคนหนึ่งของฉัน
เอออ่ะเป็นลูกคนเล็กปะ
มีสิทธิ์สืบทอดธนาเวช
หรือจริงๆตรงๆจะเป็นอาจจะเป็นแบบ last boss ตัวสุดท้าย
มาทำงานกับผมไหม
อาจจะเป็นการ ศึกแบบแย่งชิงตำแหน่ง
เออ
ไม่เอา
ซี อี โอ
ฟิวเขาก็เลยจ้างมา
เริ่มเมื่อไหร่
อืม
หล่อมาก
มึงไม่มีสิทธิ์เลยธนาเวชลูกเมียน้อย
อุ้ย
อุ้ยเขาแย่งกันด้วย
อ๋อ
ลูกเมียน้อย
เออ
อ่ะ
เป็นไรคุณ
อืม
นี่
นี่ก็ชื่ออะไรอะ
ของบางอย่างมันแบ่งให้กันได้แต่บางอย่าง
โม จำชื่อจำชื่อไม่ได้น่า
โม
มัน
จะโม
โมน่าจะโม
ไม่ได้
พิมคิดว่าถ้าทันเขารู้ความจริงทุกอย่างเนี่ย เขาจะรับสิ่งที่พิมทำได้หรอ
ไม่จริง คุณแค่อยากจะใส่ร้ายพีม มึงแม่งโง่ มึงคิดเหรอว่าไอ้พีเป็นคนดี
ก็คุณจะไปแคร์ทำไมวะ
อุ๊ยหรือจริงๆพิมอาจจะเป็น last boss ไหม
พี่พิมพ์อาจจะร้ายกว่าที่ใครเออที่คิดก็ได้
เออ นางดูแบบว่าไม่หวังไม่ทำอะไรโอ้ยมันอยากแซ่บ
ว้าย มันก็แซ่บเกินนะเนี่ย
<laughs>
ด
มาครับ มาดื่มให้กับความ
ี
เป็นเกมเป็นเกม
สำเร็จของธนเวศกันดีกว่า
อุ้ย
อุ้ย
รักค่ะ
เสร็จงานเมื่อไหร่มันก็คงส่งมึงไปลงฆ่าสัตว์ว่ะ
อุ้ย Oh my god อืม
แกไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับฉัน
โอ้ทุกคนดูเป็นตัวร้ายอ่ะเธอ
ทุกคนมีความไลท์ว้าย
อือหือ The Wicked Game นะคะ
น่าติดตามมากค่ะ
เกมรักลวง
ทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องโกหก
Oh my god ยิงไหม
ถ้าไปผมยิง
อุ้ย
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 เอาก็มาสิเออ
อุ้ยเร็วๆนี้ช่องวันสามสิบเอ็ดรอดโอเคคือทุกอย่างมันไวมันเกิดขึ้นไวมากคือเนื้อเรื่องแบบบริการดกับตัวแบบว่าลูกนักธุรกิจนั่นแหละนี่ดูทรงเออ
ใช่ ใช่กับ นายเอ่อทายาทที่แบบว่ามีการแบบศึกแย่งชิงตำแหน่ง
ฉันว่าตัวของตรงๆเนี่ยอาจจะเป็นลูกแบบเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอะแต่ไม่แน่ใจว่าพี่โมอะ
เออ เป็นเมียน้อยไหมเออฉัน
อ่ะเป็น ฉันว่าเป็นลูกอาจจะเป็นเออเป็นลูกที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า
อีกคนหนึ่งเหรอ หรออันนี้ฉันอะไม่รู้คือฉันคิดว่าโมอาจจะเป็นเมียน้อยแล้วเป็นลูกเป็นแม่ก็จะเป็น่แม่ก็ไม่ได้เออนางดูสาวไม่รู้ว่าเออคือแบบเนื้อ
เออ ไม ไม่ได้เออ ไม่ก็ยังไอ้นี่อยู่เลยบอกว่าพีมอะดูแบบว่าอาจจะร้ายกว่าที่แบบ
อืม
ที่คิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นลูก
อ่า
อ่าของพี่ป๋อที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะส่วนใหญ่แบบว่าเขาก็จะให้ผู้ชายเป็นคนแบบสืบมรดกอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางเป็นผู้หญิงนางอาจจะแบบว่าแล้วทำไมฉันจะต้องไม่ได้อะไรเงี้ยเออนางอาจจะเป็นคนที่แบบร้ายที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวแบบตรงๆคือร้ายแบบเปิดเผยไงฉันรู้สึกว่า
ใช่ ถูก อืม
เขาอาจจะมีแบบส่วนพัวพันกันแต่ว่าตัวที่แบบเงียบๆเงี้ยแต่ตัวป๋อก็ดูแบบคุณพ่อก็ดูแบบว่า
คุณพ่อดูโหดมากเป็นคุณพ่อที่โหดมาก
เออ แบบว่านักธุรกิจจริงปะว่าเหมือนกับมาเฟียตอน
อุ๊ยอาจจะเป็นแบบว่าทำหลากหลายธุรกิจน่ะอาจจะแบบ
อ่าอาจจะมีสีเทาด้วย
อาจจะเป็นนักธุรกิจเบอร์ top ของประเทศอ่ะ
นี่นี่คิดว่าเขาอาจจะทำสีเทาด้วยดูทรงอะไรเงี้ยเขาไม่งั้นเขาคงแบบไม่ต้องมีแบบบริการดหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ลูกเขาก็ดูคือส่วนตัวแบบมองว่า
ใช่ ใช่ อ่ะลูกทุกคนดูร้ายหมดเลย
อืมดูแบบ
จริงๆใช่
ดื้อมากงงมากคืออย่างตัวแบบออฟโรดก็คือแบบว่า
เออจากคนแบบว่า
มันดูแบบว่า
เท่าที่เห็นอะ
กวนกวนพ่ออยู่นะ
ใช่เป็นคนน่ารักน่ารักกวนๆแต่อันนี้คือแบบเล่นบทฉีกเลยก็คือ่ร้าย
เออ ใช แล้วคือฉันแบบประทับใจต้าอู่ว่า
ใช่ใช่
<laughs> คือแบบว่า
ถูกอันนี้ถูกถูก
วันนี้คุณเติมต้าอู่แล้วหรือยัง <laughs> โอ้ my god มันจะเป็นซีรีส์ที่
ถูก
ทำให้เราต้องอยากเออ
ตี หนุ่มตี
จริงคือแบบว่าไม่คิดว่าเขาใน part การแสดงเขาก็จะแบบอีกบทบาทหนึ่งเนาะแบบพลิกไปอีกอีกด้านหนึ่ง
เออ ใช่ คือแบบว่าอันจริงรู้สึกว่า
เพราะเราเห็นเขาในด้านแบบร้องเพลงกับ
เซอร์ไพรส์มาก
ติดตลกเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เซอร์ไพรส์มากในการที่แบบจากเห็นพี่ดาอูเป็นคนแบบว่าตลกตลกเฮฮาแบบ
เออ เออ
เออเป็นคนแบบว่าร่าเริงอะไรอย่างงี้ใช่ปะพอมาอันเนี้ยคือแบบหล่อดุดันเท่ไม่เกรงใจใคร
เอออะไรอย่างเงี้ย ภาพจำ เออภาพจำภาพจำฉันคือตอนที่เขายังใส่ชุดทหารอะ <laughs> ตอนนั้นฉันยังแบบลบเขาไม่ได้แล้ว คือแบบไม่น่าเชื่อว่าโอ้มันหล่อได้ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่หล่อมากค่ะหนุ่มตี๋คนใหม่ใกล้ฉัน
จริง ใช่ ไม่เกินจริง
ถูก
คิดว่าน่าจะ mass อยู่นะเรื่องนี้น่าสนใจมาก
แมส
น่าจะมาเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องรอติดตามว่า
ใช่
เขาจะเริ่ม on air เมื่อไหร่นะคะ ต้องไปทำบุญเท่าไหร่ขอให้ส่งเมลแล้วขอให้ผ่าน <laughs> จะได้ทำ react แล้วไปติดลิขสิทธิ์
จริง
เออ พยายามจะตัดทุกฉากออกไปแล้ว แต่ทุกคนก็อย่าลืมไป
ขอ
support ช่องทางที่เขาให้ดูแบบ uncut กันเต็มๆด้วยเนาะ ก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาทำ react เออ เพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจ แล้วก็ชื่นชอบแบบเราก็อยากจะแบบว่าติดตามบทบาทใหม่ๆของเขา
อืม
นั่นแหละก็ทั้งหมดทั้งมวลของเราสองคนนะคะ ก็คือเป็นความคิดที่แบบไม่อ่านนิยาย ไม่รู้เนื้อเรื่อง ไม่รู้อะไรเลย แค่เห็นว่ากำลังจะมาเลยหยิบมาทำนะคะ ก็เลยนั่นแหละมันก็อาจจะแบบมีถูกบ้างผิดบ้างเดาเนื้อเรื่องกันไปต่างๆนานานะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของเรา แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ